มื้อนี้มารีวิวพัดลมครับ พัดลมตัวนี้ ผมก็บ่ฮู้ยี่ห้อนะครับ แต่ว่าผมสั่งจาก Lazada ครับ เป็นขนาด สิบสี่ นิ้วครับ ใส่ไฟ สิบสอง โวลต์ได้ครับ การติดตั้งก็ง่ายๆครับ นี่มันสิมีสายของมันออกมาจากตัวเครื่องของมัน แล้วก็ ผมก็สิมาเชื่อมเข้ากันกับสายอ่อนที่ผมซื้อมาครับนี่ ต่อมาเลยจากแบตเตอรี่โดยตรงมาเลยครับ มาเข้าสวิตช์ตัวนี้ครับปิดเปิดนี่ ผมใส่เป็นสวิตช์ตัวนี้ครับ เพราะว่ามันคอยทนใส่สวิตช์น้อยแล้วมันมันอยากพังดูครับ ก็เวลาเปิดก็ ต่อมาจากแบตเตอรี่เลยนะครับ ผมก็สิเอาลงมานี่ ลงมาตามเสานี่ก็ลอดใต้โค้งมานี่ใต้ท้องรถมานี่ มาโผล่ออกนี่ครับนี่ สอดสอดสอดมาเข้าแบตเตอรี่เลยครับ นี่ มัด ใส่ขัวบวกกับ สายดินครับตัวหนึ่งกับเหล็กซื่อๆครับ ซ้ำนี่แหละครับ ง่ายๆครับ สำหรับผู้ใดอยากติดตั้งครับ มีคนถามเข้ามาครับ